สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบกับหนูนา กับนายนุ กับช่องมาลำมาลอยชาแนลเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หนูนาพามาหาเห็ดคือเก่าอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาไกลอยู่ค่ะ ขี่รถมาประมาณ 20-30 โลได้ค่ะ แล้วก็มาลองเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันมีเห็ดบ่ แต่ก็มีอยู่ค่ะเนาะ หนูนาพ้อแล้ว มาเบิ่งนำหนูนาเลย อันนี้ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดคลิปดอกค่ะ ได้ฮองตามาแล้วก็ส่งหลายเติบอยู่ เห็ดมันออกบ่ทันหลายเนาะค่ะเนาะ เห็ดออกห่างๆ ออกบ่ทันหลาย ได้ฮองตามาแล้วว่าสิบ่เฮ็ด บัดนี้มาพ้อเห็ดว่าอันเห็ดทรงหลายเนาะค่ะเนาะ เห็ดสละล่ะ มา หนูนาที่พาไปเบิ่งค่ะ เห็ดนาแลเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งนำหนูนาเลยค่ะ อุ้ย ดอกงามหลายพ่อแม่พี่น้องเลย นี่พ้อนี่ เบิ่งดอกดู โอ้ย พ่อแม่ข่อย เห็ดนาแลเด้อค่ะนั่นน่ะ นาแล ออกเป็น ปกติก็ออกเป็นหมู่ใหญ่ๆ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ค่ะ แต่อันนี้อันก็บ่หลายปานใดนั่นน่ะ เห็ดหัวก็เริ่มออกค่ะ เห็ดอัน เห็ดรวมเห็ดดินเนาะ หัวก็เริ่มออกค่ะ อ่ะ เก็บให้เบิ่งเลยนะคะ ยุงกัด ยุง อุ้ย ดอกแม่ พ่อแม่ข่อย หนูนาบ่ค่อยได้เด้อค่ะ เห็ดชนิดเนี่ย เห็ดนาแลเนี่ย เพราะว่าทุกเทื่อหนูนาที่หาอยู่เลาะบ้านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ออกมาไกลเติบอยู่ค่ะ อุ้ย เบิ่งดอกนี่ดูพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย งามบ่เจ้าว่า งามหลาย ใส่ตา โอ้ย ตาย อุ้ย หมานแล้วมันน่ะ หมานแฮงเลย มีแต่เห็ดนาแลออดหลอด ไปเบิ่งหม่องต่อไปกันเลยค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะ อันดอกบ่ใหญ่ปานใด เห็ดแดงน้ำหมากเนาะค่ะเนาะ แต่ก็เอาอยู่ ดอกงามอยู่ค่ะ ไปหากันต่อเลย พ้ออีกแล้วค่ะ โอ้ย แมงกินจนฮ้าง พุ่น ฮ้างเบิด โอ้ย กว่าที่ได้คลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งยากหลายค่ะ ฮอดตกหลุบตกเขาไปหนูนะ หัวเข่ากระแทกเจ็บเลยค่ะ เอ้า จังใดก็ซอยเป็นกำลังใจ เบิ่งคลิปกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดถูกใจกดระฆังให้หนูนานำเด้อค่ะเด้อ กว่าที่ได้แต่ละคลิปนี่โอ้ย เจ็บโตเบิดค่ะ ดีขาบ่หัก ไปเบิ่งหม่องต่อไปกันเลยค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามหลายแดงจึ่งขึ่ง เห็ดกอเด้อค่ะเนี่ย บ่แม่นเห็ด อันนี้เห็ดกอ กอแดง บ่แม่นเห็ดน้ำหมาก ดอก โอ้ย แข็งๆเลยพุ่นละ ออกใหม่ๆ งามหลาย เต็มตาแท้ๆแล้วมื้อนี้ ไปเบิ่งอีกดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่เลยค่ะ เฮ้ย อันนี้เห็ดหยัง
กินไม่ได้ดอก
เห็ดขี้กระเดียน มาเบิ่งดอกนี่ดู ว้าย แมงลักกินของฉัน แมงห่านี่ก็ได้ โอ้ย หอย เห็ดกอเด้อค่ะเนี่ย เบิ่งดอกดู ตัดขาเลยเนาะ ดอกทรงอัน นี่นะคะ ตัดขาไว้นี่ ปิดไว้ มันได้ออกอีก ไปหาหม่องต่อไปกันเลยค่ะ เห็ดอีหยังเนี่ย เห็ดถ่านค่ะ เห็ดถ่านเลือด เห็ดถ่านช้าง อุ้ย ดีใจหลาย มื้อนี้ได้หลาย ได้หลาย พี่ อันนี้เห็ดหยังเนี่ย อุ้ย เห็ดหาดค่ะ อุ้ย เห็ดหาด ไป มาเพียค่ะ มาเบิ่งอีก อันนี้สีน้อยๆ ไป นี่ นี่ อันนี้เห็ดอิหยังเนี่ย เห็ดกอน้อย ไป นี่อีกค่ะ โอ้ย หมาน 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 ดีใจคัก มาพี่ ต่อไปเลยดิ
ถ่ายต่อเนื่องเลย
มา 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 ตามมาค่ะ ตามหนูนามา เด้อ ย่างดีๆ ตกเขาอีก ไปแล้วเด้อค่ะ ขาพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย หัวเข่าแตก หัวเข่าแตน บวมเบิดแล้ว หนูนาอาจจะเว้าลาว เว้าอีสานบ่ค่อยถ่องปานใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหนูนาพื้นเพเดิมเป็นคนไทยเนาะค่ะเนาะ อยู่จังหวัดสิงห์บุรีเด้อ มาได้แฟนอยู่นี่ อยู่มา 10 ปีแล้วค่ะ ก็เลยเว้าได้แต่หัก ก็เว้าบ่ชัดปานใดเนาะค่ะเนาะ อุ้ย เบิ่งดอกดู พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย งามหลายเด้อ ขอบคุณเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง อยากฟ้อนอยู่ค่ะ มื้อเนี่ยหักฟ้อนบ่ได้ดอก ขาเจ็บแล้ว ไปเบิ่งหม่องต่อไปกันเลยค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะ อันนี้เห็ดหน้าขาวเนาะค่ะเนาะ เห็ดข้าวแป้ง บ้านหนูนาเอิ้นเห็ดหน้าขาว เห็ดข้าวแป้ง เห็ดน้ำแป้ง ไป พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ เห็ดอีหยังเนี่ยฮะ เดี๋ยว
เอาเบิ่งดู
โอ้ เห็ดอัน
ดึงขึ้นมา น่าสิแม่น ดึงขึ้นมา
น่าสิแม่นเห็ดหาดเนาะ น่าสิแม่นเห็ดหาดเหลืองค่ะ เดี๋ยวหนูนาปาดเบิ่งก่อน ค่ะ มียางกะแม่น แม่นอยู่ค่ะ เห็ดหาดเหลืองเนาะค่ะเนาะ มาพี่ค่ะบัดนี้ อีกดอกนึง อู้ เอาไม้หมานไปถิ่มถึงเนาะบัดนี้เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้เห็ดนาแลเนาะค่ะเนาะ ถืกน้ำสะดอกเลยบ่ออก สีม่วง สีม่วงเนาะ เออ สีม่วง สีม่วง เอา ตก ไทยตกล้าวไปแล้วค่ะ ไป มีอีกดอกนึงเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกัน นี่ค่ะ อีกดอกนึง อู้ อันนี้เป็นจีน้อยๆอยู่ ไว้เนาะ ให้มันได้เป็นเสื้อฮะ ผู้อื่นเพิ่นมาเก็บเพิ่นได้เห็น ไป หาอีกค่ะ พ้ออีกแล้วเด้อค่ะ อัน เห็ดอัน ผู้ลางคนก็เอิ้น บ้านหนูนาเอิ้นเห็ดข่าเนาะค่ะเนาะ เห็ดอัน ผู้ลางคนก็เอิ้นเห็ดหาดนะคะ เห็ดหาดมียางออกมาค่ะ เห็นบ่ เห็นยางบ่
นี่ บ่เห็นดอก ใส่เยอะเลย
น้ำยาง นี่หนูนาแต้มให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ น้ำยางมัน น้องใส่อีก
ใส่ไม่เห็นดอก
ผู้ลางคนก็เอาเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนก็บ่เอา แต่หนูนาเอาอยู่ค่ะ เห็ดมันอึดมันหายากอยู่ค่ะ ไป
โอ้ แสง แดดแรง
เพิ่นเพิ่งเก็บถิ่มค่ะ เพิ่นบ่เอาเนาะ แต่ว่าหนูนานี่เอาอยู่ค่ะ เอาไปอัน ต้มน้ำ ต้มน้ำออกค่ะ มันก็ที่อัน เพิ่นก็ที่ว่ามันหืนนะคะ เพิ่นก็เลยบ่เอา มาค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอันน้ำหมากเด้เนาะ
เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก ขาแดงๆ โอ้ บ่ยากเลย นี่เห็ดลาเลย แมงกินไปแล้ว วาย มันโค้งอยู่ ไป หาหม่องต่อไปกันค่ะ นี่ พ้ออีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นนำหนูนาบ่
เห็น
เพียค่ะ เพีย โอ้ย อีพ่ออีแม่ดอก เพียค่ะ นี่ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซะก่อน นี่อีกดอกนึงค่ะ เพีย อยู่จั่งซี้ค่ะ แต่ว่าอันแมงมุงกือมักกินเนาะค่ะเนาะ มา หนูนาให้เก็บให้เบิ่ง เห็ดนาแลเด้อค่ะเนี่ย ป๊าดติโท ดอกส่ำเห็ดไข่ อ้าว อันนี้คือมุ่นแท้เธอ เอาได้บ่ ป๊าด อยากเกิด เกิดบ่ได้ โอ้ มุ่นเอเล่เลย เอาอยู่ค่ะ ไปล้างเอาเนาะ เกิดอีกเด้อเธอปีหน้า อันใดบ่ดีบ่งามก็เล็มออก ใส่ตากันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อันย่างมาได้จักหน่อยนึงละ ก็อันหลายนาทีแล้วเนาะค่ะเนาะ อันวิดีโอนั่นน่ะ ก็หนูนากับนายนุกับช่องมาลำมาร้อยชาแนลก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ โอ้ย จักแมงอีหยังดอกค่ะ ตอมหน้าตอมตา ก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ สิไปป่าต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ชมคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หนูนานายนุ ช่องมาลำมาร้อยชาแนลก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ อย่าลืมเนาะค่ะเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์ให้แน่ กดแชร์ให้นำ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดรูปกระดิ่ง รูประฆังเพื่อติดตามหนูนาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หนูนาก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ